ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก โถอ้างชัยเกษมวืดนายกรัฐมนตรีชี้ชัดว่านายใหญ่เนี่ยไม่ได้ครอบงำเพื่อไทยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้กระแสข่าวที่ออกว่ามีนักร้องนะครับปริศนาไปร้องที่กกต.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนครับทางพรรคเพื่อไทยก็ต้องออกมายืนยันนะครับว่านายใหญ่เองหรือคุณทักษิณเองเนี่ยไม่ได้ครอบงำพรรคแต่ก็อย่างที่บอกนะว่านะครับในการที่นะครับเรียกว่า คนที่ไปร้องนะครับคนที่ไปร้องก็คือนะครับมือมืดที่ไปร้องเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครเพราะก็อย่างที่บอกว่าจริงๆก็ขอบอกว่าวันนี้นะครับเราไม่สามารถจะบอกได้เพราะเนื่องจากว่าคนร้องนะครับได้นะครับแจ้งกับทางกกต.ว่านะครับไม่ให้เปิดเผยชื่อของคนร้องซึ่งแน่นอนครับเป็นสิทธิ์ของคนร้องซึ่งแน่นอนครับให้เรารู้ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะพูดได้เพราะไม่งั้นเราเองนะครับจะโดนนะครับเรื่องของกฎหมาย PDPA เพราะว่ามันเป็นการเปิดเผยข้อมูลเพราะว่าคนที่ร้องนะครับแจ้งกับทางหน่วยงานว่านะครับไม่ให้เปิดเผยชื่อตัวเองให้บุคคลอื่นได้ทราบแน่นอนครับว่า ถ้าวันนี้นะครับจากการที่ไปร้องทั้งหมดอะไรทั้งหมดแล้วนะครับว่าแล้วถ้าเราไปดูคำร้องเนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้น่าเป็นห่วงมากเนื่องจากว่าผู้ร้องเองเนี่ยนะครับบอกว่าเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยเรื่องของคดีของคุณเศรษฐาเนี่ยมาเพียงแค่ว่าให้ยื่นนะครับให้ยื่น ช่องทางเดียวกับการยื่นยุบพรรคก้าวไกลแต่รายละเอียดที่ว่าครอบงำพรรคยังไงเนี่ยเขาไล่มาตั้งแต่วันที่22สิงหาคม256ไล่เหตุการณ์มาตลอดนะครับทุกเหตุการณ์อันนี้แหละคือสิ่งที่บอกได้เลยครับว่าหนักแน่ๆโดยเฉพาะการที่คุณทักษิณเองนะครับไปอบรมนะครับพรรคเพื่อไทยและนะครับในงานประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคเพื่อไทยเองก็มีการเปิด VTR ของคุณทักษิณอันนี้แหละครับผมบอกเลยว่าน่าจะหลุดรอดยากหรือเปล่าครับวิสุทธ์ไม่กังวลปมร้องยุบเพื่อไทยกรณีทักษิณครอบงำพรรคชี้หากสั่งได้จริงชัยเกษมนั่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วอ้างแนะนำได้นะครับขึ้นอยู่กับเพื่อไทยจะทำตามหรือไม่26 สิงหาคม 257 นายวิสุทธิ์ชัยณรุณนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานสสพรรคเพื่อไทยได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีบุคคลยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคเพื่อไทยกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครอบงำพรรคเพื่อไทยว่าเรื่องนี้พอจะทราบมาบ้างแต่การครอบงำพรรคจะต้องเป็นเรื่องของการสั่งการให้พรรคเพื่อไทยปฏิบัติตามในเรื่องต่างๆเช่นการเลือกบุคคลดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแทนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาปรากฏข่าวว่านายทักษิณต้องการให้นายชัยเกษมนิติสิรินั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแต่ท้ายที่สุดประชุมสสเพื่อไทยก็มีมติเลือกนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีหากนายทักษิณครอบงำได้วันนี้นายชัยเกษมจะต้องเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้ว วันนี้ไม่เห็นอดีตนายกทักษิณมาสั่งอะไรในพรรคท่านจะนั่งในที่ประชุมของพรรคทุกครั้งก็ไม่เห็นว่าท่านจะสั่งอะไรแต่ท่านจะให้สัมภาษณ์อย่างไรก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของท่านในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถท่านแนะนำได้แต่พรรคจะทำตามหรือไม่มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนายวิสุทธิ์ระบุมาถามว่าพรรคเพื่อไทยมีความกังวลเรื่องของการครอบงำพรรคและอาจจะถูกนะครับยื่นเรื่องไปยังกกต.หรือไม่นายวิสุทธิ์กล่าวว่าเรื่องนี้ไม่มีความกังวลเพราะนายทักษิณไม่เคยครอบงำในเรื่องใดและเป็นธรรมดาที่นักร้องเยอะต่องานของบ้านของการเมืองแต่หากจะกังวลก็ควรกังวลในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือว่าจะแก้ปัญหาชดเชยและเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องต่างๆทั้งการเกษตรและที่อยู่อาศัยอย่างไรอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลหรือเปล่าครับงบก็มีอยู่ไม่ใช่นะครับก็ทำไมไม่รีบจัดการแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเองก็ต้องบอกว่ายืนยันว่าไม่ได้ครอบงำแต่พฤติกรรมและพฤติการกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ข้อมูลที่ผู้ร้องนะครับมือมืดผู้ร้องคนนี้ไปร้องเนี่ยไล่เหตุการณ์ทั้งหมดผมเขาบอกเลยว่ายากแม้กระทั่งว่าวันนี้นะครับถ้าจะบอกว่าไม่ได้ครอบงำแล้วคำถามการที่เรียกนะครับ พรรคเพื่อไทยแกนนำทั้งหมดนะครับของพรรคเพื่อไทยและการที่เรียก พรรคร่วมรัฐบาลไปร่วมนะครับไปที่บ้านจันทร์สองล่าโดยที่วันนั้นคือนะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่ในประเทศคืออะไรครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ